เอาละครับมาเริ่มกันนะครับในยกที่สามนะครับเริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรสุวรรณมีหมัดนำไปก่อนด้วย ดูว่าเพชรรัตนะมีแข้งซ้ายหน้านั้นทำผลงานได้ดีแล้วครับ
ดูครับพยายามจะเดินกดดันด้วยการต่อยหมัดครับทางด้านเพชรสุวรรณครับต่อยล่างสลับบนครับขณะที่เพชรรัตนะก็มีแข้งซ้ายยาวๆคอยหยุดคอยสกัดการเดินต่อยหมัดแล้วก็ดักแทงครับโอ้โหใครพลาดใครหล่นนี่มีโอกาสไปฟื้นห้องหมอได้ครับพี่เอก
เริ่มขยับแล้วนะครับเพชรสุวรรณเดินเร็วขึ้น โอ้โหดูครับนี่แหละครับหมัดมาแล้วนะครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งแรงทุกลูกเพชรรัตนะนะครับจะไปรับเยอะไม่ได้นะครับนี่โอ้โหโต้ขึ้นหนักๆทั้งนั้นแหละครับเกมการชกนี่เริ่มจะเข้มข้นขึ้นตามลำดับแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พยายามชกละเอียดเลยนะครับเพชรรัตนะรู้นะครับว่าอาวุธของเพชรสุวรรณนี่หนักนะครับ มีจังหวะดักเสียบครับ หมัดหลบได้ศอกยัดเข้าไปเลยครับตีเข่าขวามาครับเพชรสุวรรณวงใน บิดมาบิดมาเด้งขวาอีกทีหนึ่งโอ้นี่ครับเล็กกว่าแต่อาศัยลูกแข็งแรงครับบิดเอาดื้อๆเลย
นี่ครับพยายามจะอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงของร่างกายครับเดินเบียดเดินชนเพื่อที่จะแลกกับชัยชนะเกี่ยวต่อหมัดหนึ่งสองครับวงในเพชรรัตนะตั้งแขนไล่ขาตีได้ไหมพยายามจะขึ้นบนขวางป้ายหน้าตั้งกำแพงไว้ครับตีกันไม่ถนัดกรรมการเบรกเกมแล้วก็แยกสับมือชกกันต่อครับ
เอาละครับแข้งขวายาวๆเพชรสุวรรณ ขยับขยับออกแข้งโอ้โหเพชรรัตนะเรียกว่ายาวกว่านะครับมีศอกนี่คอยทิ่มอยู่ตลอดเหมือนกันเอาบวกอยู่ตลอดสกัดเอาไว้ในตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกครับ
โอ้ ย
ฉาบฉวยดีนะครับเกมของเพชรรัตนะครับจังหวะดักสับจังหวะเนี่ยชิงเสียบก่อนครับออกคนละแข้งครับสับลูกนี้ไม่โดนเล็งแล้วครับหมัดซ้ายเฉียวใบหน้าไปครับ
มาดู
ดูว่าแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนเพชรรัตนะก็มีศอกคอยบวกเพชรสุวรรณนี่หมัดนี่ก็ออกได้ดีแล้วออกได้แม่นครับ
นี่ครับอย่างที่บังลีบอกครับว่าใครจะโดนของใครก่อนครับใครจะหลับก่อนกันครับเกี่ยวขวาคืนมาครับเกี่ยวแล้วก็โต้แน่นๆครับเพชรรัตนะแต่ว่าเพชรสุวรรณไม่สนใจครับฟันศอกขวาเลยครับขึ้นคอได้ขยมโหนเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปเกมเริ่มเดือดแล้วครับแบบนี้
มาครับช่วงปลายปลายยกที่สามขยับเข้าไปชิงโฉบเข้ามาจะสับก่อนนะครับติดท่อนแขนแล้วขวางหน้าเอาไว้ครับ ปิดเกมของคู่ต่อสู้ไปเลยครับเพชรรัตนะจังหวะนี้ลำเลียงเกมกันใหม่แข้งขวาครับเพชรสุวรรณ
เพชรสุวรรณเองก็ดูว่ายังไม่ยอมแล้วครับขยับเข้าไป ดูนะครับดูจังหวะโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกก็มีนำไปด้วยแล้วก็แข้งขวามาแล้วนะครับเตะได้ทีนี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยเหมือนกันแต่ว่าต้องออกให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับเพชรรัตนะนั้นยาวแล้วก็ลูกขวางเวลาขวางแล้วแทงนั้นถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับเอาแล้วครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสามยกที่ผ่านมาถือว่าโอ้โหทั้งคู่ออกอาวุธแลกกันอย่างสนุกเลยนะครับ เกมก็ยังคงเบียดคู่ขี้สูสีกันยกนี้ออกมาเดินชนแล้วนะครับอาศัยความใหญ่เพชรรัตนะเบียดเข้าไปมีหมัดหน้านี่แย่ไว้ก่อนเพชรสุวรรณเกี่ยวได้โอ้โหแล้วก็โต้คืนเหมือนกันไม่ยอมนะครับแบบนี้แลกกันแบบใครดีใครอยู่ครับ
ยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับเพชรรัตนะไม่ถอยให้ทางด้านเพชรสุวรรณนะครับพยายามจะเดินป้ายหน้าขวางหน้าอาศัยความยาวเดินเสียบเดินแทงครับดูครับเพชรสุวรรณอุ้ยศอกซ้ายของเพชรรัตนะแข้งขวาของเพชรสุวรรณเริ่มมาครับสู้กันกลางเวทีเสียบซ้ายจิ้มขวาลำตัวเดินเข้าไปนี่ครับยัดเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับแต่ว่าเพชรสุวรรณยังตั้งรับได้เหนียวแน่นครับ
โอ้โหสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีเลยแหละครับคู่นี้ เพชรรัตนะได้ใหญ่ต้องบดต้องเบียดนะครับเพชรสุวรรณอาศัยหลักเหลี่ยมสู้ครับโอ้โหนี่แหละครับศอกแข้งขวาเอามาดูกันที่วงใน ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับสถานการณ์นี่ถือว่ายังเบียดกันคู่ขี้จริงๆครับ
ขยับขยับขยับครับนี่เจอแข้งขวามาโต้คืนด้วยขวาครับ โต้คืนโดนไปปลายครับแข้งขวาของเพชรสุวรรณเข้ามาเอาคืนโอ้แลกกันคนละแข้งงาวงในพยายามขวางหน้าไว้ครับตัวเล็กขวางหน้าตัวใหญ่
นี่ครับวัดกันไปเลยครับทีต่อทีแข้งต่อแข้งครับใครคมกว่ากันครับ นี่ครับขวายาวๆของเพชรสุวรรณขยับทีขวาเกี่ยวได้แล้วอัดเข้าไปเหมือนกันครับทางด้านเพชรรัตนะรวบใต้ปีกครับทางด้านเพชรสุวรรณหักตีทิ้งไม่ได้ครับกรรมการเบรกเกมแยกก่อนครับ
โอ้โหอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับมวยคู่นี้ดูว่าจังหวะใครเดินทำนี่จะได้เปรียบนะครับมาแล้วครับขวายาวๆของเพชรสุวรรณทำผลงานได้ดีเอาแรงๆเนื้อเนื้อเน้นๆดูนะครับเพชรรัตนะจะไปถอยตั้งรับเยอะๆโอ้โหโดนเข้าไปหลายดอกนะครับแข้งขวาเจ็บๆทั้งนั้นเพชรรัตนะออกไปชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยโดนเข้าไปแต่ละเม็ดนี่ถึงกับเอียงไปแล้วครับ
โอ้ขวาแกหนักจริงนะบางยานะแข้งขวาของเพชรสุวรรณครับ
โอ้โห นี่ครับ
เพชรรัตนะขยับเอาคืนบ้างครับเอาคืนบ้างเสียบไม่โดนครับตั้งกำแพงตั้งกำแพงไว้ไม่สนใจเสียบเข้าไปตีเข้าไปครับ
นี่ครับตีไม่ถนัดครับอย่างที่พี่เอกชุมพรได้บอกก่อนชกครับว่าแข้งขวาของเพชรสุวรรณนี่เตะคู่ต่อสู้แขนห้อยมาแล้วไฟนี้ก็พยายามจะทำให้เห็นครับแต่ว่าเพชรรัตนะยังไม่ยอมแพ้ครับดูครับเหน็บเข่าขวา ติดอยู่ข้างเชือกครับมันไม่ชัดเจนลากมาสู้กันกลางเวทีครับบังลี
โอ้ ดูแล้วสถานการณ์นี่ถึงชิงดำแน่ๆแล้วครับมวยคู่นี้ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะแม่นกว่ากันเอาขวายาวๆของเพชรสุวรรณโอ้โหดอกนี้สวยเพชรรัตนะก็มีโต้คืนทันควันเหมือนกันนี่นะครับดูแลกกันนะครับเจ็บๆไม่มีใครยอมใครเลยครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันสถานการณ์ถือว่าคู่ขี้สูสีกันจริงๆต้องถึงชิงดำเลยครับมวยคู่นี้เดี๋ยวมาตัดสินกันในยกสุดท้ายดูว่าใครจะออกได้แม่นใครจะออกอาวุธได้เข้าเป้าชัดเจนกว่ากันขยับเข้าไปขวาอีกแล้วเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อใน
เป้าหมายคือจับในทีครับแต่ว่าเพชรสุวรรณรวบใต้ปีกพยายามจะหมุนออกมาครับ กรรมการแยกก่อนครับบังลี
ดูว่าเพชรรัตนะเองพยายามจะเบียดจะชนแล้วนะครับเป้าหมายนี่อยู่ที่วงในหรือเปล่านะครับเบียดเข้าไปมีลูกขวางตี ตีเอาดูโอ้โอ้โหเพชรสุวรรณนี่ก็โต้คือเนื้อเนื้อเหมือนกันมาดูตีได้ไม่ได้นะครับจังหวะการล็อกโอ้ยเอาละครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนอีกสองนาทีครึ่งที่เหลือครับ
นี่ครับพยายามจะวิ่งเข้าใส่นะครับทางด้านเพชรรัตนาครับปั๊มเด้งเข่าขวาเสียบเข่าขวาครับโอ้ ต้องบอกว่าสู้ยิบตาแล้วครับทางด้านเพชรสุวรรณครับขณะที่เพชรรัตนะยังไม่ยอมแพ้ครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปขวางขวางลากมาเสียบซ้ายเสียบซ้ายยัดเข้าไป ลากมาครับโอ้โหแต่ว่าตั้งกำแพงดีเหลือเกินครับทางด้านเพชรสุวรรณไม่สนใจครับทางด้านเพชรรัตนะเสียบขวาโอ้จังหวะนี้เสียบเข้าไปครับ
โอ้เพชรสุวรรณนะครับก็มีแข้งนะครับเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้มาดูว่าเพชรรัตนะพยายามจะเบียดจะชนนะครับเบียดเข้าไปเอาโดนล็อกอีกโอ้โห สถานการณ์ ตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆแล้วครับมวยคู่นี้ เบียดเข้าไปเหมือนเดิมเพชรสุวรรณก็มีต่อยหมัดแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าไว้นะครับวงในเพชรรัตนะไม่สนชนไปเรื่อยตีไปเรื่อยแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ชัดเจนเลยครับสถานการณ์ยังถือว่ายังใกล้เคียงอยู่ที่กรรมการด้านล่างทั้งสามท่านครับ
นี่ครับอย่างที่บังลีบอกครับชกกันแบบนี้ครับหนักใจเหนื่อยใจแทนกรรมการทั้งสามท่านที่อยู่ด้านล่างครับ แต่ดูครับต้องมีหนึ่งคนนะครับที่ถูกใจกรรมการทั้งสามคนครับ ดูครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับแต่ว่าตอนนี้นี่ต่างฝ่ายต่างออกมาเต้นต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับยืนคนละฝั่งของเวทีแล้วครับ ทางด้านเพชรรัตนะก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาครับ เข่าแหลมๆแทงเจ็บๆครับขณะที่เพชรสุวรรณก็มองว่าแข้งขวายาวๆอัดเข้าไปก็ได้ผลแล้วครับ อยู่ที่กรรมการนะครับบางที
เวลายังเหลือนะครับ เวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับเกือบหนึ่งนาทีนะครับแต่ว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจ กองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็มั่นใจด้วยกันนะครับกรรมการปรวัตรแขกสินธรพยายามจะ สับมือให้ทั้งคู่นั้นเอากันอีกหน่อยนะครับดูนะครับแต่ว่าโอ้โห ด้านทั้งด้านล่างทั้งบนเวทีนี่มั่นใจกันไปหมดแล้วครับ ใกล้เคียงกันจริงๆนะครับมวยคู่นี้ห้ายกนี่ดูแล้วไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะโอกาสที่จะเจอกันในภาคที่สอง นั้นอยู่ไม่ไกลแน่นะครับเพราะว่า ห้ายกที่ผ่านมานั้นถือว่าคุณภาพล้วนๆแหละครับ
นี่ครับโอ้โหภาคเดียวไม่พอแล้วครับบังลีแบบนี้ เชื่อว่าแพ้ชนะนี่ต้องมีภาคต่อไปแน่นอนครับ สิบวิสุดท้ายของยกที่ห้าครับ อีกอึดใจเดียวครับ ญาติพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านของทั้งสองมุมนี่ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอดูครับว่าท้ายที่สุดแล้วครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับเพชรรัตนะหรือว่าเพชรสุวรรณเพชรไหนจะเป็นเพชรแท้ครับรอสักครู่ครับ กรรมการปรวัตรแขกสินทองครับเดินรวบรวมใบคะแนนใบที่สอง แล้วก็ดูครับท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือครับแล้วก็หันไปมุมน้ำเงินครับเพชรสุวรรณ สทสุขพันแสงครับโอ้โหเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปแบบสุดมันครับโอ้โห มีโอกาสเจอกันอีกไฟแน่นอนครับเพราะว่าแพ้ชนะกันแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าผู้แพ้นี่คาใจแน่ครับ โอ้โหแซงช่วงปลายครับทางด้านเพชรสุวรรณ สทสุภแสงครับโอ้โห เฉือนไปแบบสุดมันครับ ย้ำให้ติด ครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมยันช่วงสุดท้ายครับผมบางยามลมาดแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีรวมถึงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ